สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจโฟกัสไต้หวันประจำวันที่ 16 กรกฎาคมกับดิฉันมนทิราชัยวุฒิ คุณผู้ชมคะไต้ฝุ่นดานัสที่พัดถล่มไต้หวันเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ส่งผลให้เสาไฟฟ้าทั่วไต้หวันกว่า 2,500 ต้นได้รับความเสียหายนะคะ เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าจึงระดมกำลังเร่งซ่อมแซมไฟฟ้าให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติ แต่คาดไม่ถึงว่าจะเกิดอุบัติเหตุไฟฟ้าแรงสูงช็อตเจ้าหน้าที่1ราย จนหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ ขณะนี้ยังคงรักษาตัวอยู่ในห้อง ICU
พายุไต้ฝุ่นที่พัดถล่มไต้หวันในช่วงที่ผ่านมาทำให้เสาไฟฟ้าหลายต้นล้มระเนระนาด การไฟฟ้าระดมกำลังเจ้าที่เร่งซ่อมแซม แต่เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม ที่เมืองแจอี้ได้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เมื่อเจ้าที่รายหนึ่งถูกไฟฟ้าแรงสูงช็อตขณะปฏิบัติหน้าที่จนหมดสติและหยุดหายใจทันทีในที่เกิดเหตุ
抵达后回报现场为一名伤者，男性，年约36岁，呈现欧卡。
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าหลายคนรีบมาที่โรงพยาบาลเพื่อส่งกำลังใจให้เพื่อนร่วมงานปลอดภัย
那经过本院急诊团队全力抢救之后，目前心脏功能有部分恢复，那已经装上叶克膜在做积极救治。那病患除了心跳停止以外，那目前身上上半身还有大约20%的深度烧烫伤。
สำนักงานตรวจสอบความปลอดภัยแรงงานเตรียมดำเนินการสอบสวนสาเหตุแล้ว ขณะนี้ผู้บาดเจ็บพักรักษาตัวใน ICU เพื่อติดตามอาการอย่างใกล้ชิด ด้านบิดาของผู้บาดเจ็บได้ขอให้ทุกคนร่วมกันภาวนาส่งกำลังใจให้ผู้บาดเจ็บ ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้อย่างปลอดภัย ทั้งนี้ข้อมูลณวันที่ 15 กรกฎาคม เวลา 18 นาฬิกา อัตราฟื้นฟูระบบไฟฟ้าทั่วไต้หวันอยู่ที่ 99.8% มีเพียงพื้นที่ในเมืองจาอี้และไถหนานประมาณ 1,600 ครัวเรือนที่ยังอยู่ระหว่างการซ่อมแซม
คุณผู้ชมคะเพื่อช่วยเหลือพื้นที่ประสบภัยพิบัติจากพายุไต้ฝุ่นดานัส กระทรวงแรงงานไต้หวันจึงได้เปิดรับสมัครแรงงานชั่วคราวในเขตยุนหลินเจียอี้และไถหนันกว่า 1,700 ตำแหน่งนะคะ และให้เงินอุดหนุนรายเดือนสูงสุดกว่า 28,000 เหรียญไต้หวัน เพื่อสนับสนุนความต้องการแรงงานและช่วยเหลือผู้ว่างงานให้มีรายได้ ยุนหลินเจียอี้และไถหนันเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติรุนแรงจากพายุไต้ฝุ่น จึงส่งผลให้เกิดการขาดแคลนกำลังแรงงานในการฟื้นฟู กระทรวงแรงงานไต้หวันจึงอนุมัติให้มีการจัดหางานชั่วคราวจำนวน 1,725 ตำแหน่งในเขตภัยพิบัติ โดยจะได้รับค่าตอบแทนชั่วโมงละ 190 เหรียญไต้หวัน สูงสุดต่อเดือนไม่เกิน 28,590 เหรียญไต้หวัน หากประชาชนมีทะเบียนบ้านหรือที่อยู่อาศัยในเขตภัยพิบัติ หรือได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติจนตกงานไม่มีรายได้ สามารถไปลงทะเบียนที่กองการจัดหางานได้ก่อนวันที่ 1 สิงหาคมนี้ เมื่อผ่านการอนุมัติจะได้รับการแนะนำให้ไปทำงานตามสถานที่ที่เหมาะสม โดยมาตรการนี้จะมีระยะเวลา 1 เดือน จากนั้นจะมีการติดตามความคืบหน้าแล้วจึงจะพิจารณาขยายเวลาตามความจำเป็น วันที่ 8 ของการซ้อมรบฮั่นกวาง 41 ในไต้หวันยังคงเป็นปฏิบัติการซ้อมรบเชิงลึกอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยกองทัพได้จำลองเหตุการณ์ฝึกซ้อมบำรุงรถถังภาคสนาม นอกจากนี้ที่นครไถจงก็ได้ฝึกซ้อมนำกำลังพลพร้อมรถหุ้มเกราะออกมาปกป้องการโจมตีในเขตตัวเมือง ส่วนที่สนามบินซงซานค่ะ ก็มีการซ้อมสกัดกั้นและป้องกันการโจมตีทางอากาศจากกองทัพคอมมิวนิสต์
หลังเสียงสั่งการรถซ่อมบำรุง M88A1 ก็ค่อยๆเคลื่อนเข้าใกล้รถถัง CM11 เพื่อเตรียมปฏิบัติภารกิจซ่อมแซมฉุกเฉินภาคสนามโดยวันที่ 8 ของการซ้อมรบฮั่นกวางได้มีการจำลองสถานการณ์กองทัพคอมมิวนิสต์ยกพลขึ้นบกและรถถัง CM11 ได้รับความเสียหายจากการปะทะกับศัตรูโดยการฝึกในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อทดสอบศักยภาพการซ่อมบำรุงและฟื้นฟูสมรรถนะของรถถัง
汉光演习正值暑假期间哦，国军在校园进行相关的操演，获得校方大力的支持，可以让学生近距离看见国军守护家园。
กองทัพบกยังได้ดำเนินการฝึกซ้อมในนครไทจงโดยจำลองสถานการณ์กองกำลังศัตรูบุกเข้ามาในพื้นที่ชุมชนรถหุ้มเกราะลำเลียงกำลังพลลงพื้นที่รักษาการพร้อมขึงลวดหนามป้องกันบริเวณโดยรอบขณะที่รถยิงปืนครกเข้าประจำจุดลับใกล้บ้านเรือนประชาชนการซ้อมรบฮั่นกวางปีนี้มุ่งเน้นการฝึกในพื้นที่ชุมชนผ่านการจำลองสถานการณ์เสมือนจริงเพื่อเสริมศักยภาพในการรับมือเหตุฉุกเฉิน
这周边的区域构筑了逐次防御的阵地，也预化了一个歼敌的区域，来引诱敌人进入我们预想的阵地，来进行集火射击。
กองทัพไต้หวันยังมีการฝึกซ้อมยุทธการป้องกันกรุงไทเปเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือสถานการณ์กองทัพคอมมิวนิสต์ยกพลขึ้นบกแบบสายฟ้าแลบจากสนามบินซงซาน โดยใช้ควันบดบังพื้นที่ลงจอดของพลร่มเพื่อขัดขวางการยกพลขึ้นบกของกองทัพคอมมิวนิสต์กองทัพนาวิกโยธินปฏิบัติการยิงขีปนาวุธทำลายเป้าหมายทางอากาศส่วนกำลังพลฝ่ายป้องกันร่วมกับรถหุ้มเกราะและปืนใหญ่ยิงกดดันศัตรูแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการปฏิบัติภารกิจร่วมกันของกองกำลังทหารทั้ง3เหล่าทัพ
ไม่กี่วันก่อนการรถไฟไต้หวันได้เกิดกรณีพิพาทของผู้โดยสารนะคะ โดยชายวัย 70 ปีรายหนึ่งไม่พอใจที่ถูกแย่งที่นั่ง จึงมีปากเสียงและน่าจะมีการชักมีดขึ้นมาข่มขู่จนทำให้ผู้โดยสารเกิดความตื่นตระหนก การรถไฟชี้ว่าหากตรวจสอบแล้วเป็นความจริงจะต้องระวังโทษปรับสูงสุด1 ล้านเหรียญไต้หวัน
เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมเกิดกรณีพิพาทระหว่างผู้โดยสารบนรถไฟ ชายชราวัย 70 ปีเศษไม่พอใจที่ถูกแย่งที่นั่งหลังจากลุกไปเข้าห้องน้ำจึงมีปากเสียงกับผู้โดยสารรายหนึ่งโดยชายชราถูกตั้งข้อสงสัยว่ามีการชักมีดออกมาระหว่างเกิดเหตุภายหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจรับแจ้งเหตุก็ได้ขึ้นไปควบคุมตัวชายคนดังกล่าวลงจากรถโชคดีที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บการรถไฟไต้หวันระบุว่าหากพบว่ามีการนำมีดออกมาจริงจะดำเนินการตามกฎหมายโดยต้องระวังโทษปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 1 ล้านเหรียญไต้หวันในกรณีที่เกิดเหตุรุนแรงภายในขบวนรถซึ่งเป็นพื้นที่ปิดโค้ชมวยแนะนำว่าควรหลีกเลี่ยงการปะทะกับคนร้ายที่มีอาวุธเพื่อความปลอดภัยทั้งนี้ประชาชนสามารถใช้สิ่งของติดตัวในการป้องกันตนเองได้อาทิใช้ร่มเพื่อรักษาระยะห่างใช้กระเป๋าป้องกันการโจมตีหรือนำเสื้อคลุมพันแขนเพื่อลดอันตรายจากการถูกทำร้ายได้
比较重要的是在不要想去夺他的刀，或者是想要跨过他的刀去对他本人做一些攻击。
นอกจากนี้โค้ชยังเตือนว่าเมื่อเกิดการปะทะขึ้นประชาชนที่ไม่เคยผ่านการฝึกจำเป็นต้องระมัดระวังความปลอดภัยตั้งสติและใช้สิ่งของใกล้ตัวในการป้องกันตนเองหรือร่วมมือกับผู้โดยสารคนอื่นเพื่อให้มีกำลังมากขึ้นในการตอบโต้คนร้าย
กรมสอบสวนคดีอาญาไต้หวันได้เปิดโปงกรณีหลอกลวงขายแท็บเล็ตปลอมเป็นครั้งแรกนะคะ โดยผู้ประกอบการจะนำเอาเคสปลอมและอะไหล่ชิ้นส่วนคุณภาพต่ำมาประกอบเข้าด้วยกัน และใช้ซอฟต์แวร์แปลงข้อมูลให้เหมือนกับแท็บเล็ตประสิทธิภาพสูงวางจำหน่าย จึงขอเตือนประชาชนให้ระมัดระวังการเลือกซื้อสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ โดยเฉพาะสินค้าที่มีสเปคสูงแต่ราคาถูก ผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ได้รับความนิยมแพร่หลาย ผู้คนจำนวนไม่น้อยใช้แท็บเล็ตในการทำงานหรือเรียนออนไลน์ แต่เมื่อเร็วๆนี้มีประชาชนได้ซื้อแท็บเล็ตจาก Shopee ที่โฆษณาว่ามีประสิทธิภาพสูง ในราคาประมาณ 1,000 เหรียญไต้หวัน แต่หลังใช้งานไม่นานก็เสีย จึงสงสัยว่าถูกหลอกและดำเนินการแจ้งความจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่าผู้ประกอบการรายดังกล่าว ได้สั่งซื้อแท็บเล็ตจากผู้ผลิตในจีนจำนวนมาก โดยใช้เคสเลียนแบบ iPad แต่ภายในกลับใช้ชิป และหน่วยประมวลความจำคุณภาพต่ำ รวมถึงระบบปฏิบัติการ Android รุ่นเก่า นอกจากนี้ยังมีการแก้ไขข้อมูลเฉพาะผ่านซอฟต์แวร์เพื่อหลอกว่าเป็นแท็บเล็ตประสิทธิภาพสูง จะจำหน่ายในราคา 1,000 ถึง 3,000 เหรียญไต้หวัน ซึ่งยากที่จะตรวจสอบได้จากภายนอก ดังนั้นประชาชนที่จะสั่งซื้อแท็บเล็ตผ่านออนไลน์จึงควรต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ขอบคุณที่ติดตามรับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของพลุฉลองวันชาติที่ฝรั่งเศส และอย่าลืมติดตามรับชมข่าวสารได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ